วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำน้ำจิ้มลูกชิ้นยืนกินตามแบบฉบับตามรอยลิซ่า Black Pink กันนะครับ ขั้นตอนแรกนำหอมแดงมาซอยนะครับ แล้วก็นำพริกแห้งเนี่ยมาปั่นปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ ผมตัวนี้เราก็ปั่นไปเรื่อยๆ จนมันละเอียดได้ที่แล้วเนี่ยเราก็ นำออกมาเจียวนะครับ เปิดเตาตั้งกระทะนะครับ ผมใส่น้ำมันลงไปนะครับ จากนั้นก็ น้ำมันร้อนได้ที่แล้วเนี่ยเราก็ใส่หอมแดงลงไปเจียวนะครับ เจียวไปเรื่อยๆจนหอมแดงเริ่มเปลี่ยนสีออกเหลืองๆแล้วก็ให้หอมแดงส่งกลิ่นหอมสักนิดนึงนะครับผมได้ที่จากนั้นเราก็ใส่พริกที่เราปั่นไว้เมื่อสักครู่นี้เนี่ยนำลงไปผัดด้วยกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็ผัดไฟกลางไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ผัดให้เข้ากันดีจากนั้นก็นำใส่หม้อนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะครับ เกลือ น้ำเปล่านะครับผมตามด้วยน้ำส้มสายชูครับ น้ำกระเทียมดองครับผมแล้วก็น้ำมะขามเปียกครับ เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับผมใช้ไฟกลางเคี่ยวไปเรื่อยๆจนส่วนผสมเข้ากันดี จากนั้นเราก็มาเตรียมแป้งมันละลายกับน้ำเย็นนะครับผมได้ที่แล้วเราก็ใส่ลงไปในตัวน้ำจิ้มเราแล้วก็คนไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้มันติดหม้อนะครับผมตัวนี้ก็จะเพิ่มความหนืดของน้ำจิ้มเรานะครับ น้ำจิ้มได้ความหนืดตามความที่ต้องการแล้วเนี่ยก็ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับผมแต่ว่าเราก็จะมาทอดพริกแห้งนะครับผมเพื่อเอาไป คนในตัวน้ำจิ้มเรานะครับผม ทอดได้ที่สักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นก็ตักพักสะเด็ดน้ำมันเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อน้ำจิ้มเรานะครับผม เมื่อทุกอย่างได้ที่แล้วเราก็พร้อมตักเสิร์ฟได้เลยครับ เอาไปราดบนตัวลูกชิ้นได้เลยครับผมสูตรนี้จะทำกินก็ได้หรือว่าจะทำขายก็ได้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ